ริต้าเป็นผู้หญิงที่มองตาแล้วโลกหยุดหมุนของแท้ เคยเจอตัวจริงสวยสะกดจิตสะกดใจมาก เหมือนนางฟ้านางสวรรค์ล่องลอยอยู่บนโลก ล่าสุดชีก็เสิร์ฟลุคสุดปัง สวยแพงเจิดจรัสถึงนิวยอร์ก กับตำแหน่งใหม่ House Ambassador คนไทยคนแรกของ Tiffany and Co ที่ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆ อวดโฉมความงามกับเครื่องประดับเพชรสุดอลังการระดับตำนาน ลุคนี้ทั้งหรูทั้งสะกดใจจนแฟดทุกตัวต้องหันมาจับภาพความเรอค่าแบบตาไม่กระพริบ
Can't read my face, just call me Mona Lisa.
จากกรุงเทพสู่เวทีแฟชั่นโลก ริต้าไม่เพียงแค่สวยแต่ยังเต็มไปด้วยพลังและเสน่ห์แบบหญิงไทยยุคใหม่ ถือเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์สุดจึ้งที่สายแฟชั่นทั่วโลกต้องยอมซูฮก
We are the champions, setting it off again.
ยิ่งได้รู้ว่าเธอคนนี้คือแม่ลูกอ่อนที่ลูกสาวคนที่สองเพิ่งอายุได้สี่เดือน ส่วนแม่ริต้าก็อายุ สี่สิบสามกะลัดแต่ยังดูแลตัวเองได้แบบไร้ที่ติ สมัยเข้าวงการใหม่ๆริต้าสวยละมุนยังไง มาวันนี้คูณร้อยคูณพันเข้าไปเลย คนอะไรยิ่งมองใกล้ๆก็ยิ่งสวยดูดีทุกมุมแบบ สามร้อยหกสิบ องศาไม่เกินจริง นอกจากงามสง่าตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าแล้วริต้าก็ยังงดงามมาจากข้างในจิตใจด้วย ชอบช่วยเหลือคนอื่นใจบุญสุดๆ นี่แหละนางฟ้าเดินดิน โดยคู่ชีวิตของริต้าอย่างกรณรงค์เดชก็ส่งเสริมกันได้ดีมาก เป็นคู่ perfect match ที่ต้องยกคำว่ากิ่งทองใบหยกให้ไปครองเลย เส้นทางรักของคู่นี้โรแมนติกเหมือนเทพนิยาย เจอกันตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่น เคยกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กกันก่อนจะแยกย้ายกันไปเติบโต พอได้กลับมาเจอกันอีกครั้งคนที่ใช่ในเวลาที่เหมาะสม จึงเป็นที่มาของงานวิวาห์ที่อลังการเหมือนภาพฝันที่ยังตราตรึงใจมาจนถึงทุกวันนี้
งานไหนเราเดินแบบงานนั้นก็จะต้องมีคุณกรณ์แล้วเขาก็จะมาเฉลยที่หลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อ๋อว่าเขาเป็นคน request
แถมวิธีครองรักฉบับลิต้าและกรก็จะระมัดระวังคำพูดให้มากๆ พูดจาให้เกียรติและชื่นชมกันตลอด ถึงแม้จะเป็นพ่อแม่ลูกสองแล้วก็ไม่ลืมที่จะแบ่งเวลาปลีกวิเวกไปสวีทกันตามประสาสามีภรรยาทำให้รักกระชุ่มกระชวยไม่มีเก่า ขณะที่บทบาทความเป็นแม่ริต้าก็ทำได้ดีมากเช่นกัน ดูแลน้องกวินและน้องเรเน่อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ยิ่งได้เห็นความละมุนมารยาทงามพูดเพราะมือไม้อ่อนไหวสวยของน้องกวินแล้วก็ต้องชื่นชมไปถึงคุณแม่ที่แม้จะเป็นสะใภ้หมื่นล้านลิต้าก็ยังสอนให้ลูกใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ช่วยงานบ้านล้างกล่องข้าวหลังกลับจากโรงเรียน บางครั้งก็ช่วยคุณพ่อล้างรถเองน่ารักมากๆ และความอบอุ่นของลิต้าก็ยังส่งต่อไปสู่หลานๆของกรด้วย จะเห็นเลยว่าลิต้าสนิทกับน้องพัดน้องพิมพ์มาก ตอนหลานชายออกงานเดินแบบลิต้าก็พาน้องกวินไปส่งกำลังใจให้พี่พัดติดขอบเวทีกันเลย
Inviting me to be a part of La Belle and Le Beau.
กวินพี่พัด พี่พัดจะมากวิน
เรียกได้ว่าลิต้าเธอวางตัวดีในทุกบทบาทหน้าที่ของชีวิต นอกจากงานในวงการบันเทิงที่เข้าวงการมาตั้งแต่อายุ สิบสาม ปีแล้ว ปัจจุบันเธอก็ยังช่วยสามีดูแลกิจการต่างๆ เป็น partner ที่ยอดเยี่ยม
ตอนที่แต่งงานเนี่ยไม่คิดว่าจะได้ภรรยาที่สุดแสนประเสริฐได้แม่ที่แบบดีที่สุดของลูกและยังจะได้พรีเซนเตอร์ฟรีมาให้ไลออนแลนด์ด้วยนะครับ
จนกรยังบอกเลยว่าเห็นลิต้าอ่อนหวานแบบนี้ตอนทำงานเธอก็จริงจังเป็นที่หนึ่ง ความเนียบความเป๊ะต้องมาก่อน ไม่แปลกใจเลยที่ทุกอย่างจากลิต้าจะออกมาสมบูรณ์แบบไร้ที่ติ ก็เพราะเธอทุ่มเทและเอาใจใส่ทุกสิ่งเสมอนั่นเองค่ะ